สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในบรรยากาศที่ท้องทุ่งนานะคะ ก็ทำไก่ย่างกินนะคะ ก็ค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้น้องทิพย์ก็จะมาพูดความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกในตอนนี้นะคะ แล้วก็จะไม่พูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเยอะเนาะ ก็จะพูดเรื่องความรู้สึกในตัวเองนะคะ ว่าเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลองมาฟัง ลองมารับชมกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำดูไก่ย่างไปแล้วก็พูดคุยกับพี่ๆไปนะคะ นี่แหละ ถามหลายๆท่านถามมาว่าสถานที่ที่บ้านน้องทิพย์เป็นยังไงบ้าง ประเทศพม่าเรามันรู้สึกมันจะวุ่นวายใช่ไหมคะ มันจะวุ่นวายนะคะ ก็มีในตัวเมืองก็จะมีการประท้วงกันเล็กน้อยนะคะ แต่จริงๆที่เชียงตุงเราคือเป็นเขตปลอดภัยมากที่สุดแล้วล่ะ คือมันก็มีการออกไปใช้สิทธิ์ว่าไม่ชอบ ไม่ชอบแค่นั้นเองนะคะ ที่ในตัวเมืองเนาะ แต่ที่บ้านน้องทิพย์อะไม่มีผลกระทบอะไรเลยอะไรเลยนะคะ ก็ยังจัดงานแต่งจัดงานบวชปกติอยู่นะคะ ในบ้านนอกเนาะ ในบ้านนอกยังปกติอยู่นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แต่ถ้าเราออกจากเขตพื้นที่ของเราก็คืออาจจะมีอันตรายได้นะคะ พี่ๆทุกคน น้องทิพย์ก็เลยต้องอยู่แต่บ้านแล้วก็ทำของกินไปก่อนนะคะ ก็อย่างที่พี่ๆทุกคนได้เห็นแหละ แต่มันรู้สึกอยากจะบอกพี่ๆทุกคนอยู่นะคะ ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่าง แต่มันพูดไม่ได้นะคะ มันพูดไม่ได้จริงๆ พี่ๆทุกคน มันพูดไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเราเนาะ อย่างเช่น เมื่อก่อนน้องทิพย์มีไฟอยากจะแบบเป็นสิทธิ์ของน้องทิพย์นู่นนี่นั่น ก็มีพี่ๆแฟนคลับนะคะ พี่ๆแฟนคลับก็มาเตือนนะคะ ที่ด้วยความหวังดีเนาะ น้องทิพย์อะเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัวในบ้านเดือนมีน้องทิพย์คนเดียวนะ ทำอะไรก็คิดบ้างนะเนาะ ก็เป็นห่วงน้องทิพย์ น้องทิพย์ก็เลย โอเค น้องทิพย์จะไม่ทำให้พี่ๆทุกคนได้ผิดหวังนะคะ ให้พี่ๆทุกคน ได้เสียใจนะคะ เพราะน้องทิพย์ก็เป็นคนเลี้ยงครอบครัวในบ้านคนเดียวเลยด้วยนะคะ น้องทิพย์ก็คิดถึงในครอบครัวในตัวเองนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ จริงๆน้องทิพย์อยากจะทำแบบข่าว 1 2 3 ถึง 10 ถึง อยากจะมาพูดทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าน้องทิพย์รู้หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่ามันพูดออกมาไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเก็บไว้นะคะ ก็รอไปติดตามชมข่าวต่างๆ ในแต่ละช่องแต่ละอันแต่ละพื้นที่ที่ติดตามได้เนาะ ทางช่องน้องทิพย์ก็ทำเป็นบันเทิงไปนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะออกมานะ แต่จริงๆในใจมันคือมันอยากออกมาที่สุดแหละ เราก็รู้ว่าเราเป็นสื่อในการที่เราต้อง พูดให้ทุกคนได้เห็นแบบนี้เนาะมันพูดไม่ได้จริงๆนะคะ เราจึงแบบ เงียบไว้นะคะ ก็มีหลายท่านสงสัยมาว่าทำไมไม่ไปใช้สิทธิ์นู่นนี่นั่นเนาะ โอ้โอ้โอ้ ก็ต้องเงียบไว้ก่อนนะคะพี่ๆทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้บรรยากาศมากเลยนะคะ ที่ได้มาทำ ไก่ย่างปิ้งย่างกินกับเพื่อนเนาะก็ เมื่อกี้ก็ย่างไปพูดไปนะคะ ก็จะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือ สถานการณ์ในตอนนี้คือ จะพูดแบบเป็นส่วนในตัวแบบไม่กระทบของในตัวเองนะคะ คือเราอยู่หมู่บ้านตรงสี่แล้วก็อยู่บ้านนอกเนาะ เรา อยู่บ้านนอกอ่ะมันถ้าเราไม่ได้ไปในตัวเมืองหรือไม่ได้ไปเมืองใหญ่ๆมันก็ไม่ผลกระทบอะไรสักอย่างนึงเอาไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตอ่ะช่วงนี้มันก็จะลำบากหน่อยนะคะตอน ก่อนที่จะไป ถ่ายคลิปก่อนที่จะไปลงคลิปมันก็ต้องไปลงที่ Wi-Fi ที่เขาแรงๆเนาะ Wi-Fi น้องทิพย์มันไม่แรงพอที่จะลงคลิปได้สมัยก่อนลงได้นะแต่ตอนนี้มันลงไม่ได้เลย คือน้องทิพย์ทำแล้วอ่ะลงคลิปแบบ1วันเต็มอ่ะก็ยังไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยต้องเข้าไปในตัวเมืองแล้วก็ลงคลิปนะคะ ก็ไปบ้านคุณครูหอมพองไปบ้านที่หอมพองเย็บผ้าเราก็เลยไปลงคลิปตรงนั้นเองนะคะพี่ๆทุกคน ก็เห็นพี่ๆหลายคนได้เมสเซจมาหาได้คอมเมนต์มาได้อะไรๆหลายๆอย่างที่ถามน้องทิพย์มานะคะ ก็คือ เป็นห่วงเนาะได้ พี่ๆหลายท่านที่ได้ติดตามสถานการณ์ในตอนนี้ก็คือเป็นห่วงน้องทิพย์นะคะน้องทิพย์ว่าขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจที่หวังดีแล้วก็เป็นห่วงกับน้องทิพย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ น้องทิพย์ก็พูดในตรงนี้เลยนะคะ คือ ทางบ้านน้องทิพย์ยังไม่มีผลกระทบในด้าน ในด้านสถานการณ์ที่โหดร้ายนี้เนาะ ก็ยังไม่มีการ ผลกระทบอะไรเลยนะคะ ก็ยังไม่มีคนที่มาวุ่นวายหรือ ตำรวจหรือทหารอะไรยังไม่มีการเข้ามาในบ้านแล้วก็มาทำนู่นทำนี่แบบเหมือนที่เราเห็นข่าวเนาะไม่มีนะคะ ก็เป็นเหมือนบ้านน้องทิพย์ บ้านนอกของน้องทิพย์ก็คือเป็นเขตปลอดภัยนะคะเขตปลอดภัยอยู่นะคะพี่ๆทุกคน นี่แหละก็จะมาเล่าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนะคะ วันนี้ก็สบายๆที่เถียงนานี้ก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ที่สงสัย ในการที่น้องทิพย์ถ่ายคลิปประเพณีประวัติประเพณีไปนะคะ มัน คือเอาตรงๆนะคะ น้องทิพย์ก็เป็นคนใน เชียงตุงและบางคนในเชียงตุงนะคะ บางท่านยังไม่รู้จักประเพณีที่น้องทิพย์ถ่ายทำไปเลยนะคะ เพราะว่าอันนั้นคือน้องทิพย์ไม่ได้อธิบายได้ละเอียดก็คือ เพราะว่าน้องทิพย์ แค่อยากจะถ่ายลงไปเพื่อที่บันทึกไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าเหมือนที่น้องทิพย์ว่านั่นแหละเพื่ออนาคตข้างหน้าที่เราจะมาดูอีกว่าประเพณีเรามีแบบนี้ด้วย ถ้าเป็นคนในบ้านน้องทิพย์เขาก็จะเข้าใจว่าประเพณีเรามีแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพี่ๆก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าเพิ่งมาถ่ายแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ ก็เลยผิดพลาดไปนิดนึงที่ไม่ได้เล่ารายละเอียดนะคะ ก็รายละเอียดนั่นก็คือ ที่ตกสู้ที่แบบมี เนนเอาเงินใส่ในฐานไปเอาเงินเนน แล้วก็พ่อแม่เนนไม่ว่าหรอนู่นนี่นั่นเนาะมันเป็นประเพณีนะคะ ส่วนมากคือถ้าเราจัดงานบวชเนนใช่ไหมคะ ก็จะมีศรัทธาผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็มาทำบุญนะคะ ก็เนนน้อยกับพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องก็จะได้เงินในส่วนนั้นมา ในเงินส่วนนั้นได้เยอะเราก็แค่ไป ตกซูคือเหมือนเราไปขอบริจาคนั่นแหละบริจาคทางเขาแต่มีการรำพ้อนร้องเพลงไปด้วยนะคะ มันก็เลย ทำให้แบบมันวุ่นวายเนาะในวันนั้นนะคะ คือมันก็มีการ
เนี่ยนะพอ
พ้อนรำแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย เพื่อที่แบบให้มันมีสีสันแล้วมีความสุขนะคะ จริงๆคือเราบอกตรงๆก็ได้ว่า
กินตั้งเลย
การตกซูต้องจำเป็นต้องใส่ค่าเท่านี้เท่านี้มันได้อยู่แต่ว่าเรามีความสุขในการที่
อ๋อโรบีตัวไฮตรง
เราจะทำเพลงร้องเพลงแล้วก็จะ เต้นร้องเพลงแบบนั้นเนาะ เต้นหรือดำนั่นแหละก็ ในการแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เงินที่น้องทิพย์ถือมาบางคนก็สงสัยว่าทำไมเงินมาอยู่ในมือน้องทิพย์นะคะ อันนั้นน้องทิพย์แค่ถือแล้วก็มาโชว์พี่ๆว่าเงินนี้เราได้มาแล้วแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้อยู่ในมือน้องทิพย์นะคะ มันก็อยู่ในกรรมการของเราอีกนะคะ
กินไอ้แล้ว มา
เงินนั้นเราก็อย่างที่พี่ๆทุกคนบางท่านก็ทราบอยู่บางท่านก็ไม่ทราบเนาะอย่างที่ทุกๆคนได้เห็นนะคะ
กินนะ
ที่เรามีงานแต่งงาน เรามีงานโบสถ์ มีนู่นนี่นั่นเราก็จะมีการตกแต่งซื้อดอกไม้มาตกแต่งเพื่อเป็นอะไรนู่น ที่น้องทิพย์ได้ถ่ายทำให้พี่ๆทุกคนได้เห็นอันนั้นแหละเอาเงินจากตรงนั้นแหละมาทำนะคะ เอามาทำเป็นให้กับคนใน บ้านหนองทิพย์นะคะ ก็แค่นั้นเองนะคะ เงินนั้นไม่ได้ไปไหนนะคะ เหมือนเงินทำบุญ ถ้า วันไหนที่เราทำบุญนะคะ <laughs> อะไรวันไหนที่เราจะทำบุญใหญ่หรืออะไรประมาณนี้เราก็จะ
ตัวค่ะ
เอาเงินที่เราหาได้มา ก็เงินทำบุญนั่นแหละเราก็หาได้มาเราก็มาทำบุญแค่นั้นเองนะคะพี่ๆทุกคนที่สงสัยนะคะ ที่เพิ่งมาติดตามนะคะ แล้วก็บางท่านก็ติดตามมานานก็จะเข้าใจนะคะ ประเพณีบางประเพณีก็ มันไม่มีเหมือนเมืองไทยเนาะน้องทิพย์ก็จะเปรียบเทียบว่าเมืองไทยมันไม่มี ก็แบบมันติดปากเนาะก็อยากจะแบบให้
เตรียมมาเกิด
พี่ๆแฟนคลับไทยอ่ะรู้กระจ่างใสแบบ
เดี๋ยวมันก็จะทำเนี่ย
เมืองไทยไม่มีนู่นนี่นั่น น้องทิพย์อธิบายไม่เป็นแบบนี้น้องทิพย์ก็จะเปรียบเทียบกับไทยว่ามันไม่มี
หนาวเขาหวยโลโบราณเลย
อ่ะก็มีอีเจ้ามีมักเขาเหมือนของเขา
น้องทิพย์อธิบายไม่เป็นว่าไทยเขาพูดยังไงเพราะว่า
เป็นจู่เป็นจู่เอาปากกากันน่ะมันแค่
ต้องมาสมสุข
สำหรับน้องทิพย์นะคะ
ทางหู
น้องทิพย์ก็ได้
แม่ง แม่งหนูมากเลย
เรียนรู้จากภาษาและก็
มันก็โตมบอกมาทางกายเอา
ความพูดจากทีวีนะคะ ทีวีก็แนะนำประเพณีเราเห็นประเพณีในจากทีวีเราไม่ได้ไปสัมผัส
โอ้ ก็โคต
จริงในประเพณีของไทยจริง ๆนะคะ น้องทิพย์ก็เลย ได้จาก ทีวีเขาแนะนำมายังไงเราก็ได้มาแค่นั้นเองนะคะ บอกตรงๆว่าให้น้องทิพย์รู้จักไทยทั้งหมดไหมก็น้องทิพย์ก็ไม่รู้จักนะคะก็ เราก็เป็นคนเชียงตุงเนาะก็เข้าใจด้วยนะคะ ว่าประเพณีเรากับประเพณีไทยอ่ะบางทีบางเรื่องมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ มันก็เหมือนกันส่วนมากก็เหมือนกันแหละแต่ว่าบางที่มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เอาใจพี่ๆทุกคนเข้าในประเพณีของเราให้แบบ เหมือนน้องทิพย์แบบนี้มันจะเข้าใจง่ายกว่านะคะ
ยังใช่
ค่ะ ก็ถ้าใครสงสัยเรื่องแบบอะไรก็ถามน้องทิพย์มาได้เลยนะคะ คือน้องทิพย์ก็จะมาตอบอยู่ จะมาพูด จะมาตอบทุกครั้งอยู่นะคะ ถ้าน้องทิพย์มีโอกาสนะคะ วันนี้ก็แค่เล่าในความรู้สึกแล้วก็ความรู้สึกในตอนนี้ ในสถานการณ์ในตอนนี้ แล้วก็ความรู้สึกต่างๆ ที่ได้พูดคุยพี่ๆแฟนคลับไปวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาพูดคุยใหม่อีกนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจน้องทิพย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย